โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับเปียกและ minenonny นะครับผม แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในรายการเล่าไดโนกันอีกเช่นเคยเป็นรายการที่เล่าเกี่ยวกับไดโนเสาร์ซากฟอสซิลหรือสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์นะครับผม แล้ววันนี้ครับเราก็มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจนะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแต่ไม่เหมาะสมกับคนที่กำลังกินข้าวหรือเพลิดเพลินกับมื้ออาหารสุดพิเศษของคุณ และหัวข้อในนั้นก็คือฟอสซิลอึมนุษย์หรือ paleofeces นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการรอช้าก็ไปรับชมกันเลย ฟอสซิลขี้คนนะครับหรือฟอสซิลของอึมนุษย์เป็นฟอสซิลที่ถูกค้นพบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง จากไซต์ก่อสร้างของธนาคารแอลลอยโดยขี้ก้อนนี้นะครับถือว่าเป็นฟอสซิลขี้คนที่อยู่ในรูปทรงที่สมบูรณ์แบบที่สุด มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่มีการสืบค้นเจอ อึก้อนนี้นะครับเป็นอึจากยุคไวกิ้งคริสตศักราชที่แปดร้อยถึงคริสตศักราชที่หนึ่งพันห้าสิบ โดยอึก้อนนี้นะครับมีความยาวถึงเจ็ดนิ้วในอึนะครับตรวจพบเนื้อสัตว์ขนมปังและไข่ปรสิต และปัจจุบันนะครับอึก้อนนี้นะครับถูกจัดแสดงอยู่ที่จอวิกไวกิ้งเซนทรีนะครับในประเทศอังกฤษนั่นเอง แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับฟอสซิลของอึมนุษย์หรือขี้ของมนุษย์นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพจ Interpool ด้วยนะครับที่นำข้อมูลดีๆนำมาฝากให้เพื่อนๆได้รับฟังกันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ minenonny ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ minenonny ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ปิ๊งปิ๊งสวัสดีครับ